สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รัก ไม่ทราบว่าชัดหรือเปล่าเนาะ รู้สึกอาจารย์มองแล้วมันเหมือนมันมัวมัว เอาต่ำหน่อยแล้วกันเนาะ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันไว้ อาจารย์ก็มาเข้ามาเมื่อวานนี้ไม่ได้เข้ามาแสดงความดีใจกับพี่น้องเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเข้าได้พี่น้องโชคดีหมดทุกท่านเนาะก็หวยก็รางวัลที่หนึ่งก็มีอยู่เลขอยู่3ตัว ก็คือ2 2 6 2 2 7เนาะก็คือเข้าเลข3ตัวหนักกว่างวดก่อนนู้นอีกงวดก่อนนี้ยังมี4ตัวนะงวดนี้ <coughs> หนักสุด <coughs> พี่น้องถ้าท่านใดไม่ได้ตามอาจารย์หรือว่าไปเล่นตามสูตรอะไรก็แล้วแต่ ก็คงไม่ได้เนี่ย6 6 9 6 8 7ก็เท่ากับออกมี4ตัวรอบนี้2 2 2 6 6 2 2 7เท่ากับมีเลข2มี6มี7เท่านั้นเองมีเลขแค่3หางเนาะอันเนี้ยหงายท้องกันเป็นแถวแต่ว่าเราโชคดีเนาะของอาจารย์เข้าหมดเนาะแล้วก็ดีใจกับพี่น้อง VIP ที่ได้เงินรอบนี้เนาะก็เหมือนเดิมได้27ถ้าไม่ออก227นะออกเป็นเลข3ตัวนะพี่น้องได้3ตัวด้วยเพราะว่าอาจารย์กันไว้ให้เลข3 4หางอะเข้าคือ27นี่มีอยู่แล้วแต่ทีนี้มันเป็น2 2 7เนี่ยพี่น้องเลยไม่ได้3ตัวได้แค่2ตัวพี่น้อง VIP เนาะแล้วก็ได้วิ่งได้อะไรกันก็ดีใจกับพี่น้องด้วยเนาะให้เล่นเนี่ยเข้า2กับ7นะให้9กับให้วิ่ง9กับ7เนาะก็เข้า2หางเข้าแค่นี้เพราะว่ามันมีเลขแค่2ตัวเนาะก็ดีใจกับพี่น้องที่เล่นโต๊ดและเล่นวิ่งนะแล้วก็2ตัวเนาะเข้า27เพราะอาจารย์ตั้งไว้เลยว่าหลัก10เนี่ยอยู่2แล้วก็7หลักร้อยเป็น2เนาะอันนี้ก็หลักร้อยรอบนี้ของอาจารย์ไม่เข้านะก็แต่เป็นเลขพวก3ตัวหน้า3ตัวท้ายก็โอเคอยู่เนาะ <coughs> แล้วก็งวดนี้อันเนี้ย9กับ7ก็เข้า7เนาะเนี่ยอาจารย์รู้ว่า9กับ7เนี่ยมันจะต้องมาตัวหนึ่งทีนี้เห็น9เยอะเดี๋ยวพี่น้องก็จะมาเสียความตั้งใจว่าเอ๊ะเลขเยอะทำไมไม่ไว้ข้างหน้าอาจารย์ก็เอา9มาไว้ข้างหน้า7มาไว้7แต่ก็นำ7มาไว้ข้างหน้าเห็นไหมคะ7 2 2 7เห็นไหมคะเนี่ยอยู่ข้างหน้าตัวมั่นใจตัวดับไว้ท้ายตัวมั่นใจอยู่ข้างหน้าพี่น้องถ้าหากพี่น้องท่านใดที่เคย เล่นกับอาจารย์เนี่ยจะรู้เลยว่าตัวเด่นอยู่ข้างหน้า สามารถเอามาใส่กันได้ อาจารย์คิดว่าเป็น 9 2 9 7 2 หรือ 279 อาจารย์ใส่ไปเลยให้พี่น้องเลยแล้วก็0 0 7 2 0 9 2 อะไรประมาณนี้ถ้าหากว่าไม่ออก 227 พี่น้องก็ได้3 2 3ตัวตรงเนาะแต่ไม่ได้ รอบนี้อันนี้ดีกว่า รอบเนี้ยรอบใหม่ ถ้าใครตามเฉยๆหยุดตามได้แล้วค่ะถ้าไม่เข้า VIP แล้วก็คือตามคือรอไม่ต้องรออาจารย์แล้ว ออกไปได้เลยเนาะ เพราะว่างวดใหม่งวดเนี้ยอาจารย์มั่นใจมากถ้าเข้าก็มีโอกาสเข้าถ้าไม่เข้าพี่น้องรอบหน้าเนี่ยรอบที่จะถึงถ้าไม่เข้าก็ไม่ต้องเข้าแล้วล่ะเพราะว่ารอบเนี้ยอาจารย์มั่นใจที่สุดเลยที่สุดของที่สุดอ่ะแค่นี้แล้วกัน อ่ะถ้าใครจะเข้า VIP ตัดสินใจได้แล้วงวดที่แล้วนี่ก็ ไม่มีเงิน แต่พอหวยออกปุ๊บเสียดายมากเลยอย่างนั้นอย่างนี้คือไม่ต้องคุยแล้วค่ะเนาะไม่ต้องคุยกันละคนที่แบบ ไปเสียให้เจ้ามือได้แต่ไม่เสียเข้าสมาชิกแทนที่จะเอาเลข6หาง5หาง6หางไปเล่นแล้วได้เงินเป็นกอบเป็นกำมาแต่ไม่เล่นบางท่านก็น่าเสียใจ เล่นเลข6หางไม่เล่นนะไปเชื่อใครต่อใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเล่นที่อื่น อันนี้ มันไม่ใช่ความผิดของอาจารย์เพราะอาจารย์บอกแล้วว่าเลขอะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นดอกจันสีแดงเนี่ยอย่าทิ้ง อย่าทิ้งจะไปเอาเลขอะไรเทวดาฟ้าประทานที่ไหนมาก็แล้วแต่เลขของอาจารย์5หาง6หางเนี่ยที่ทำดอกจันสีแดงให้เนี่ยอย่าทิ้ง จัด จะบาทหนึ่งก็จัด พี่น้องได้ทุนแน่ถ้าพี่น้องไปพลาดที่อื่นพี่น้องก็ได้อยู่แล้วนะ ตามนั้น คือถ้าให้ไปแล้วเนี่ยถ้าไม่เชื่อกัน ก็ไม่เป็นไร เนาะ เพราะถ้าหากพี่น้องยังเชื่อที่อื่นอยู่ไปเชื่อ ลูกปิงปองไปเชื่อไหว้เจ้าไหว้เซียนไหว้ที่ไหนไหว้เทวดาอารักษ์อะไรก็แล้วแต่แต่หวยคำนวณของอาจารย์เข้าตลอด เห็นไหมคะ เข้าตลอดนะ อ่ะไม่เป็นไรไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรก็ดูกันต่อไปถ้าชอบดูก็ แล้วก็ชอบหวยจุดธูปก็ไม่เป็นไร แต่หวยอาจารย์เป็นเลขคำนวณต้องบอกไว้ตามนี้ว่าเป็นเลขคำนวณเนาะ <coughs> รอบนี้ก็เข้าอีก ก็ท่านที่ได้ก็ดีใจด้วยนะรอบใหม่ทำมาให้แล้วนะพี่น้องแคปได้เลยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เพราะว่าเลขพวกนี้ทำงวดต่องวดเท่านั้น อาจารย์ก็คิดอยู่แล้วว่ามันจะต้องเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังอะไรสักอย่างนี่แหละ ต้องมีเบิ้ล ก็ น่าจะเป็นอย่างนี้ไปยาวนาน จับกันเก่งมากอะจับได้เลขตัวเดียวที่จริงน่าจะจับ6ตัวเป็นเลขเดียวกันซะเลยนะ <laughs> ลองดูสักงวดเนาะ คือเอาเลขเดียวไปเลย จะเอาอะไรก็ทำกันไป เก่งมากเลย คือ จับได้เลขตัวเดียวกันเนี่ย2มายังไงอะ3ตัว <coughs> 3ตัว4ตัว พี่น้อง อ่ะ พี่น้องก็จะขอเลข หลักร้อยก่อนตลอดหลักร้อยเนี่ย ไม่เข้านะพี่น้อง แต่ทำได้มาเลขเหมือนกันอาจารย์ก็เลยสลับ อ่ะ ก็อย่าลืมนะเข้า3ตัวหน้า3ตัวท้ายเข้าได้ตลอดบางทีผิดไปแล้วเนี่ยเข้า3ตัวเลยก็มีเพราะเคยมีประวัติแล้วก็3ตัวหน้า3ตัวท้ายซื้อเลขรางวัลที่1พวกเกี่ยวกับหวยรัฐบาลก็อย่าลืมใส่3ตัวหน้า3ตัวท้ายไว้ อาจจะเป็นเศรษฐีก็ได้เศรษฐีรางวัลที่1จะเป็น60ล้าน40ล้านมันไม่แน่หรอกค่ะเนาะซื้อไว้เอาไว้เสี่ยงเอาไว้อ่ะแคปได้เลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10วันนี้ก็มาแสดงความยินดีกับพี่น้องแล้วก็เอาเลขมาให้เลยนะ ทั้งสูตร ชุดคัดเล่นแล้วก็3ตัวเนาะ อาจารย์ขยับหน่อยแล้วกัน แล้วก็ใครอยากจะสนับสนุนกาแฟอาจารย์แล้วก็ <coughs> วิตามินหรือว่าจะเป็น กะปิหรือว่าเป็นสร้อยเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ พี่น้องก็ทักกันเข้ามาอ่ะ3ตัวเห็นชัดๆแคปได้เลยนะคะอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0พี่น้องที่แล้วบอกไม่ชัดถ้าครั้งไหนไม่ชัดพี่น้อง ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาหลายๆท่านอาจารย์ก็จะแก้ไขแต่ถ้าบอกไม่ชัดท่านเดียวนี่ถือว่า ไม่เกี่ยวกับอาจารย์นะ ถ้าแล้วก็ถ้า เลขอะไรทำผิดทำอะไรไปพี่น้องรีบแจ้งเข้ามาอาจารย์ก็จะเข้ามาแก้ไขให้แคปได้เลยนะคะหน้าจอใครอยากเข้า VIP งวดนี้ สมควรที่จะเข้าแล้วนะไม่ต้องยืนมอง รวยได้ล้างหนี้ได้ไม่ต้องเพิ่มหนี้เนาะเข้ามาได้เลยรอบนี้มั่นใจนะอาจารย์ทำเลขไว้หมดเลยตั้งตื่นตั้งแต่ตี 5คือ มาดูสิว่าเพราะว่าเมื่อวานอาจารย์ไม่ว่างไม่เข้ามาไม่ได้ติดธุระก็เลยเข้ามาสำรวจที่ว่ามันเป็นยังไงเลขดับเลขเด่นเลขที่สมควรที่จะมาจัดไว้เสร็จหมดแล้วก็ VIP งวดที่แล้วเนาะ <coughs> งวดที่แล้วนี่ให้เร็วเพราะว่ากลัวพี่น้องจะบอกว่า หวยตรงนู้นอั้นตรงนี้อั้นหวยอาจารย์ไม่อั้นหรอกค่ะเพราะไม่ตรงกับใครมันเป็นเลขที่ยากที่สุดเลย27เนี่ยไม่มีใครเล่น เพราะว่า บางคนก็บอกเป็นเลขอะไรนะ เลขอับโชคเลขอะไรสักอย่างนี่แหละ ทีนี้สูตรอาจารย์เนี่ยมันจะทำได้เด่นมาก คือเลขนี้ ทีนี้ว่าเอาไปใส่เป็น3ตัว4ตัวอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเบิ้ลมันก็เลยไม่ได้เงิน ก็ขออภัยงวดนี้จะจัดให้จัดหนักจัดเต็มพี่น้อง แล้วก็อย่ามาบอกว่า ไปเชื่อคนนู้นคนนี้แล้วก็ไม่เอาเนี่ย ดอกจันเนี่ย แค่5หางบางงวดอ่ะบางงวดก็6หางอ่ะเอาไม่ได้ มันน่าเสียดายนะ อ่ะแล้วก็เลขพวกเนี้ย อาจารย์จะเขียนไว้ตลอดนะอย่าลืมกลับทุกครั้งนะเพราะว่ามันจะออกกลับได้เพราะงวดนี้มันก็ออกมีออกกลับนะ เนี่ย85เนี่ย มันออก85เนอะมันเป็น58เห็นไหมคะ เดี๋ยวมี85ไหมอาจารย์ก็ดูรีบๆลนๆมี85ด้วยนะมันกลับให้เสร็จก็โอเคอันนี้เข้า85นะ ปากกาเนาะ <coughs> ก็โอเคนะ นี่อันนี้85ไปเห็นแต่58เนี่ยมันก็กลับให้นะ อันนี้ตรงๆ ก็งวดเนี้ยมั่นใจถ้าใครเข้ามาฟังก็ โทรเข้ามาได้โชคดีก็ได้เจออาจารย์ 0624513242 นะคะแคปได้เลยเบอร์โอนไทยพาณิชย์นะคะ 8142793567 ถ้ากสิกรก็ 5262610014 นะคะตามนี้นะ อ่ะวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้กดแชร์ไปตามกลุ่มตามเพื่อนแคปเอาไว้อะไรที่ไม่เห็นที่ไม่ชัด ก็บอกก็แจ้งเพราะว่าบางทีก็ในห้องเนี้ยมันอาจจะมืดมืดมืดหน่อยเพราะว่าสปอตไลท์อ่ะบางทีอาจารย์ไม่อยากใช้นะเพราะว่าสายตาอาจารย์เนี่ยเป็นโรค วุ้นตาเสื่อมนะ ตาแห้ง เพราะว่าอาจารย์ใช้สปอตไลท์ใช้อะไรต่ออะไรเนี่ยอยู่ในเนี้ยตลอดเวลา ใช้แสงอยู่ตลอดเวลาเนาะก็สายตาก็จะเสื่อมเร็วมาก สำหรับอายุ 67 เนี่ยวุ้นตาเสื่อมแก้ไขไม่ได้นะพี่น้องวุ้นตาเสื่อมเนี่ยผ่าตัดไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปหาหมอแล้วขยายม่านตาทำสารพัดใช้ไม่ได้เนาะขอบพระคุณมากๆที่ ทุกท่านติดตามแล้วก็เชื่อใจกันนะเราไม่ทิ้งกันพี่น้องไม่ทิ้งอาจารย์อาจารย์ก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดไปแล้วก็จะหาสิ่งดีๆมาให้แบบนี้ตลอดไปขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจให้กันนะอยากร่ำรวยแล้วอยากอุดหนุนอะไรอาจารย์ก็เข้ามาได้เช่นกาแฟลดน้ำหนักนะกาแฟอันนี้เป็นกาแฟผลไม้นะ ผลไม้ 31 ชนิด อันนี้เป็นยาระบายไปในตัวมะขามป้อม พวกลูกพรุนพวกอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ตอนนี้น้ำหนักก็ 60 สูง 165 น้ำหนัก 60กำลังดีค่ะพี่น้อง เดินไปไหนเดินเหินสบายมาก ไม่ต้องแบกน้ำหนัก เพราะว่าทานตัวนี้ตลอดก่อนอาหาร จะทานสองก็ได้นะ ใครน้ำหนักเยอะก็ทานสองซองเช้าหนึ่งแล้วก็ก่อนมื้อเที่ยงหนึ่งแค่นั้นเองเนาะลดแน่ๆ หุ่นดีแน่ๆ กระชับด้วยนะ ล้างลำไส้เนาะอ่ะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันอีกพรุ่งนี้อาจารย์จะเอาสูตรบนมาให้สูตรบนสูตรล่างอะไรเนี่ย ถ้าทำเสร็จก็ทำเอามาให้ งวดนี้จะจัดให้เร็ว ใครถ้าเชื่อมั่นเชื่อใจกันเข้ามา VIP อยากรวยไม่ต้องยืนรอ ไม่ต้องยืนมอง ท่านได้แน่ๆ รอบนี้มั่นใจมาก โหเลขสุดพี่น้องอ่ะถ้าเชื่อใจก็เข้ามาแล้วกัน ไม่พูดมากเจ็บคอเนาะวันนี้จากไปก่อนขอให้พี่น้องไปไหนเดินทางกลับมาจากบ้านก็ขอให้เดินทางมาปลอดภัยขับรถโดยระมัดระวังนะคะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภร่ำรวย สวัสดีค่ะ